เมนูแรกที่ได้เงินเราคือมะม่วง
นั่นไงจะใครล่ะกับ Kethy and George อี พี สอง มาต่อกันที่ตลาดตอนเย็นค่ะเป็นตลาดคล้ายๆกับถนนคนเดินใกล้ๆกับวัดภูมินทร์จำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเป็นตลาดอะไร
อันนี้คืออะไรคะคุณแม่
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะคะจำได้แค่ว่าเป็นถนนอยู่ข้างๆวัดภูมินทร์น่ะแล้วมีร้านค้าร้านอาหารเยอะมากไม่แน่ใจว่าเขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะ มีทั้งอาหารมีทั้งของกินของใช้ในชุมชนเยอะมาก หลังจากไปเที่ยวมาเหนื่อยๆก็กะว่าจะดินเนอร์ที่นี่เลยค่ะ เพราะยิ่งเดินก็ยิ่งเพลินมีแต่เมนูถูกใจหลากหลายอยากกินมาก
ไก่อบโอ่ง น่ากินมาก
น่าอร่อยไปหมดเลย อาหารเหนือแบบดั้งเดิมก็ดูท่าจะล้ำขนาด เงินที่กดมา ห้า ล้าน million คือจะหายไปในพริบตาแน่นอน ตอนนี้ขอกินอะไรก็ได้หิวมากๆเลย หอมหวนเย้ายวนใจไปหมด คือต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อหลายเดือนก่อนค่ะทุกคนเพิ่งมีเวลามาตัดนะจ๊ะ เดี๋ยวจะงงว่าเคไปน่านบ่อยจังเลย จริงๆเคมาแค่ครั้งเดียวเองค่ะแต่ว่าถ่ายไว้
แก๊บอ่องออหมู
สองแสน อี พี นี่ก็แค่ อี พี ที่สองเองอะเหลืออีกแสนกว่า อี พี ยังไม่ได้ออก แต่คิดว่าจะออกแค่สอง อี พี นี้แหละคือตัดไม่ไหวแล้ว <laughs> ระหว่างบรรยายไปดูภาพไปนี่ก็คือหิวมากไปกินกันเถอะป่ะป่ะเร็วๆวันนี้เราจะไปกินข้าวกับดาชาจากช่อง
ขนม เออ ขอทิปนะคะ
Too Much Dash ค่ะ
วันนี้กินกับดาชาและเคที่นะคะ ดาชา
ไปติดตามน้องก็ได้นะคะทุกคนน้องน่ารักมาก จริงๆ ดาชากินไปแล้วนะคะ แต่ว่าเคชวนมากินอีกสรุปมากินด้วยกันหรือว่ามานั่งดูกันกินคะเนี่ย
อืม อร่อยมาก ซูเปอร์
Super spicy.
ซูเปอร์ตีนไก่
อร่อยค่ะ
I ask her for ไม่เผ็ด Very good.
โอ้ดูสิ ครอบครัวครอบได้ค่ะ เอ่ออันนี้ ไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหม
ถ้าเห็นแต่ยูกินอ่ะขนมเบื้องลิฟ เห็น
กินกันจนมืดค่ำจนตะวันตกดิน สถานที่กินเขาก็จัดไว้ให้ลานข้างวัดภูมินทร์นะคะ เขาก็จะมีเสื่อแล้วก็สำรับสำหรับวางอาหารให้ด้วย บรรยากาศ feel ครอบครัวมากับเพื่อนฝูงก็คือกินกันอย่างสนุกเลยแหละ พอกินเสร็จสิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเขามีที่ให้ล้างมือแล้วก็มีถังให้แยกขยะด้วย ดีสุดๆเลยค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยเด็กๆก็สามารถทำตามได้น่ารักมากชื่นชมเลยค่ะกับกิจกรรมนี้ พอทิ้งขยะเสร็จแล้วเดินออกมาก็มาเจอร้านไอศครีมร้านหนึ่งที่เขาเรียกเคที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 พี่เขาเป็น เอฟ ซี รายการเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวค่ะ ที่หนึ่งปีเราออกไป ห้า อี พี เองปานนั้นกันยังมี เอฟ ซี เนาะได้รับไอศครีมมาหนึ่งถ้วยใหญ่เป็นไอศครีมมะพร้าวขอบคุณมากเลยนะคะ จริงๆอยากเต้นขอบคุณแบบใหม่พัชรีแต่ว่าก็อายคนไอศครีมร้านเขาอร่อยมากขอให้พี่ขายดีปังๆนะคะ ขอบคุณพี่เจ้าของร้านหลายๆเด้อเกรงใจสุดๆค่ะแต่อร่อยมากก่อนกลับก็พบปะ เอฟ ซี ชาวน่านมาร่วมถ่ายภาพกันนะคะ คืนนี้สนุกมากอิ่มมาก กะจะเดินย่อยสักนิดหนึ่งก่อนจะชวนดาชาไปว่ายน้ำที่โรงแรมต่อ
ขอบคุณค่ะ
แล้วจะได้นอนไหมนั่น ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปจนจบนะคะ ไปเลยค่ะทุกคน บาย